หมื่นลมชุดนี้หัว
หมื่นลมจะได้หัวขวัญมันแหละ
นี่แหละหมื่นวิวจริง
เออหมื่นวิว
หมื่นวิว
เออหมื่นแล้วค่อยได้วิว
คลิปเป็นยอดดีเลย
ใช่หมื่นวิวจริง
ถ่ายยังไงก็ได้
นั่นแหละ วิ่งไปถ่ายคลิปแล้วหกล้มนะหมื่นวิวเลย
เอาหมื่นมือลื่นเลยบ่
แมน
หมื่นวิวเราสิได้หมื่นวิวยังวะ ได้แลนคนหมื่นคนหมื่นแลนนี่แหละ อันนี้นะครับผมก็คือทาง FC นะครับ ขอให้เรามาช่วยดูว่าค่ะ เราจะช่วยอะไรได้มั่งนะครับ ผมก็นะครับ อันนี้เป็นอุโบสถนะครับ ยังไม่ได้ปักเขตพัทธสีมานะครับ ผมเขาเรียกว่าปักเขต กำแพงแก้วนะครับ ท่านในมี่เลยครับเพิ่นกสิขาดหลายอยู่ครับ ผม งบประมาณกสิ ยังไม่มีพื้นที่รอบโบสถ์นะ ยังไม่มีพื้นที่รอบโบสถ์ เหลือหลายอยู่ครับ แต่ตอนนี้ฝนตกข่อยบ่ค่อยอยากย่างไปปานใดนะฮะ FC โอ้ เรามาถ่ายทำชีวิตใช่เดือนดีกว่า เมื่อกี้ขึ้นชู้ข้อคืองูแท้ <coughs> โอ้โห แต่ว่าโบสถ์นี่เด่นมากเลยนะ FC โบสถ์เพิ่นเด่นงามไม่ดีวะ นะครับ อันนี้ก็ทางลุงและก็ทีมงานยูทูบเบอร์ก็ได้มานะครับ มาเบิ่งโบสถ์เพิ่นนะครับว่า โอ้สิ่งที่ต้องสร้างก็เยอะนะครับผม การสร้างโบสถ์ทำโบสถ์นี่ก็ คือช่วงนี้เราก็นะ ทำบุญกันไปเรื่อยๆนะ FC นะ ก็ไม่ใช่ว่า <coughs> เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่าเราจะมีเงินเยอะนะครับ เราแค่เป็นสะพานบุญให้กับทุกคนที่ เราก็ไม่รู้นะว่าที่ไหนเขาขาดแคลน ขาดเหลืออะไร นะครับ สั่งสมบุญไว้นะครับ FC <coughs> บุญจะหนุนนำนะครับผมนี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นบันได อะไรต่างๆ ก็ ด้านในก็เป็นพวกประติมากรรมก็ยังไม่ได้วาดนะครับผม อันนี้ <coughs> โอ้ <laughs> อาริกาโตโอ้ย <laughs> นี่ครับบันไดเพิ่นกันท่านเอเฮ็ดแล้วนะครับผม เออ โตกับโต สวยมากนะครับ
โดโซโดโซ
อ่ะ
อะไร
ขาวไว้
ถ้าว่าถ้าพื้นจะยกไปยกเรียบเลย
มันเป็นบุญใหญ่
ครับ
บุญใหญ่
ยกเลย
ที่
200,000 กว่า คือเขาจะมี ลงระดับว่าถ้า
ฉลอง
เจ้าวาดไม่ได้อยู่ ที่ พ่อพระเหมือนกันเป็นคณะตำบลเหมือนกันแต่ว่ามีคณะ
เพราะว่ามันมีแต่ทุนชาวบ้าน
ต้องป้า
ชาวบ้านแต่ละปี
เป็น ใช่ตอนฉลองเสียงปูเสียงอะไรอย่างกยามมันดัง อย่าให้
คำว่าสร้างบ่ออกคนละตาย ว่าบ่ตายก็บ่สบาย
นี่ครับผมก็อันนี้จะเป็นด้านหน้าของอุโบสถนะครับผมเนาะ เมื่อกี้เราถ่ายก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมเพราะว่าพระประธานจะหันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะครับผม <coughs> ก็อุโบสถทุกที่ก็จะหันหน้าด้านทิศตะวันออกนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นด้านทิศตะวันออก นะครับ ก็ นะครับผมโอ้พื้นที่เพิ่นหลายเนาะวัดเนาะ ก็ น่าจะปักเขตแล้วนะครับแต่ว่ายัง นะครับเขตสีมานะครับผมเขตสีมา หรือพัทธสีมานั่นแหละครับผมเสมา นะครับเขต พัทธเสมาก็ประมาณฝั่งละ3 เมตรนะครับอันนี้ด้านละ3 เมตรนะครับผมเนาะ นี่ครับผมก็ นี่นะครับผม ของเพิ่นยังอู้เรือลายอยู่ครับผมแต่ถ้าอานิสงส์ในการสร้างอุโบสถมันดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็ การสร้างอุโบสถแล้วก็จะได้อานิสงส์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคือโบสถ์นี่ก็จะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในวัดทำพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบวชนาค หรือพิธีทางพุทธศาสนานะครับก็จะทำอยู่ในโบสถ์นะครับผู้ใดมี วาสนาใครที่มีวาสนาได้ทำบุญ ได้ทำเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรนี่นะครับผมก็คือเป็น เขาเรียกว่า สร้างพวกเนี้ย ข่อยขึ้นบ่ออกครับผม บวชซึกโดนแล้ว <laughs> คือบ่ออกก็ลืมเบิดแล้วครับผมอานิสงส์ในการสร้างพระอุโบสถนี่โอ้ เขาเรียกว่าบุญใหญ่ นะครับได้เฮ็ดบุญใหญ่เด้อ FC นะครับผมก็อันนี้เราก็มาดูนะครับดูว่า เราจะพอช่วยเหลือหรือช่วยสร้างอะไรได้บ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะมาเหมาทำทั้งหมดนะครับผมก็แบ่งให้คนอื่นได้ทำมั่งนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละครับผมมาเบิ่งนะครับเพราะเฮาสิได้สร้างอหย่างเฮาอาจจะ ขอปูกระเบื้อง หรือขอเทพื้นนะครับแล้วแต่หรือขอเฮ็ดราวบันไดนี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกหรือว่า นะตามกำลังที่เราทำได้นะครับผมเนาะ ประมาณนั้นแหละอันนี้เพิ่นอาจสิเป็นปูกระเบื้องก่อนนะครับผมเพราะว่า งบประมาณก็สิอีกหลายอยู่ชั่วสิแล้ว อีกหลายอยู่เด้อแม่เนาะ ชั่วสิแล้วนี่เนาะ
แม่น
ข้างๆห่างกันท่านได้เฮ็ด
แม่นข้างๆท่านได้
ก็สิบ่เป็นล้านบ่ชั่วสิแล้ว
ล้านกว่าเพิ่นบอก
<laughs> ด้านในก็สิมี ไอ้ประติมากรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกเนาะ
วาดรูป
วาดรูปนะครับ รูปทางฝาผนัง
ในเครื่องรถไป
ท่านได้เครื่องครับ
แม่น
อันนี้เฮ็ดโค้งขึ้นซื่อๆ
แม่นจ้า
โค้งหลังคาขึ้นซื่อโอ้เหลืออีกหลายอยู่ครับผม เบิ่งแล้วเหลือหลายเติบอยู่ครับ
เหลือหลายบ่แม่นเหลือน้อยๆเหลือหลาย
ครับผม
เป็นล้าน ล้าน
นะครับผม
ทีมงาน
มาก
ใจบุญเนาะ
มองกล้องค่ะ
หนึ่งสองสาม Are you ready?
ขอประนมมือรูปหนึ่งหน่อยครับ สวยๆเลยครับ นี่เราจะ มาร่วมนะครับ น้ำใจ จากน้ำใจ FC นะครับจะมาร่วมนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับในการ ทำ อุโบสถนะครับให้แล้วเสร็จ ขอพลังจาก FC ด้วยนะครับ
สาธุ